ดำม่วงดำพี่นะครับ สวยงามมากพี่มีเหมือนจะมีฟ้าด้วยนะครับ อุ้ยและลงยานหน้าหลังจากพี่รายการที่48โอ้ยสวยงามมาก เลขโค้ด อุ้ยเลขโค้ดครับ2หลักไหมเอ่ย อุ้ยเลข3หลักครับพี่157จ้าเบอร์7จ้าเบอร์7พี่กิตติศักดิ์ครับเบอร์7พี่กิตติศักดิ์อุ้ยสวยด้วยเหรียญนี้พี่กิตติศักดิ์ capture หน้าจอได้เลยครับ ขอบพระคุณครับพี่กิตติศักดิ์หน้าหลังจ้าพี่จ๋า ขอบพระคุณครับเหรียญเดียวสวยเลยเหรียญนี้ท่วมเลยจ้าพี่ชาย พี่กิตติศักดิ์ครับไปกันต่อจ้าพี่จ๋าเบอร์22เบอร์22ครับพี่เบอร์22หูยรายการนี้ โอ้ยอันปาก้าจ้ะพี่ตอกอ่างชัดเจนอันปาก้าซาตินลงยาแดงทรงเครื่องทาเวศหน้ายักษ์ครับ โอ้ยเหรียญเดียวท่วมจ้ะพี่เหรียญนี้เหรียญเดียวท่วม ไม่ลงยาด้านหลังรายการที่21ครับ เลขโค้ด เลขโค้ดอะไรเอ่ย121ครับพี่เบอร์1ของพี่กำธร พี่กำธรมาแล้วครับพี่กำธรเบอร์1ครับ ลงยาแดงจ้ะพี่จ๋าลงยาแดงลงยาทรงเครื่องทาเวศครับ ขอบพระคุณครับพี่กำธร capture หน้าจอให้น้องเรียบร้อยนะครับ เบอร์21 21ครับพี่21มาต่อจากพี่จ๋าเบอร์21เปี้ยงเขาให้ โอ้โหดูครับพี่ลงยาลายปลาคาร์ฟหรือเปล่าครับแบบนี้ โอ้ยังสวยเลยรายการนี้เป็นเนื้อ ทองระฆังซาตินนะครับทองระฆังซาติน ทองระฆังซาตินโอ้โหหน้าหลังด้วยจ้า หน้าหลังด้วยนะครับเพิ่งจะเห็นเหรียญแรกจากเนื้อทองระฆัง เพิ่งจะเห็นเหรียญแรกจากเนื้อทองระฆังซาตินลงยาหน้าหลังนะครับ15หมายเลขโค้ด15เบอร์5จ้าพี่รอคนไม่มีใจนะครับผมนะเบอร์5มาแล้วอีกหนึ่งครับ พี่รอคนไม่มีใจเหรียญนี้หน้าหลังครับ ขอบพระคุณครับพี่รอคนไม่มีใจ ไปกันต่อที่เบอร์20เบอร์20ครับ เปี้ยงเขาให้โอ้โหดูครับงานหน้ากาก อันปาก้าซาตินลงยา3สี แดงเขียวฟ้าพี่งานหน้ากากอันนี้น่าจะเป็นหน้ากากทองทิพย์ซาตินหรือไม่ก็น่าจะเป็นทองฝาบาทเดี๋ยวน้องดูให้นะครับ ต้องดูใบรายการพี่จ๋าเพราะว่ารุ่นนี้ใช้หลายเนื้อหลายมวลสารมากพี่ชายนะครับ แล้วดูลงยางามๆเลยเหรียญนี้ไม่ลงยาด้านหลังรายการที่15นะครับ รายการที่15มากับเลขโค้ด 118ครับ พี่สันเพชร พี่สันเพชรครับนะพี่สันเพชรจ้าพี่สันเพชรได้ไปแล้วครับเบอร์8 1 2 3 4 5ครับพี่สันเพชรสวยๆงามๆอีกหนึ่งองค์จ้ะ เดี๋ยวมารอดูรอชมเนื้อเงินกันก่อนเด้อพี่ๆว่าใครจะได้เบอร์ไหนจะโดนนะครับ ปึ๊บนะพี่สันเพชรไปกันต่อเบอร์18แต่ว่าตอนนี้ในเงิน2สงสัยอยู่แถวแรกนะครับแถว2แถว3จะหมดแล้วแถว3หมดแล้วแถว2จะหมดแล้วนะครับยังไม่มาเลยสักเหรียญรายการนี้ทองแดงซาตินนะครับไม่ลงยาด้านหลังนะครับ ลงยาไล่เฉดสีด้านหน้านะครับลงยาซุ้ม8 89ครับเบอร์9ของพี่วีระโชคจ้า พี่วีระโชคครับพี่ครับพี่วีระโชคได้ไป2แล้วจ้ะ
3เหมือนเดิมนะครับ
พี่วีระโชคครับขอบพระคุณครับพี่วีระโชค เรียบร้อยนะครับ capture หน้าจอให้น้องหน่อย หรือไม่ต้อง cap ก็ได้ครับพี่ท่านใดที่รู้มือน้องอยู่นะครับนะ ไปกันต่อจากพี่เบอร์15นะครับผมนะแต่ cap ไว้ก็ดีจ้ะพี่จ๋าเพื่อกันป้องกันการผิดพลาดนะครับผมนะ ไปกันต่อครับ รายการนี้กล่องเบอร์15เฮ้ยมา โอ้โห เปี้ยงเขาให้ครับเรียบร้อย โอ้โหดูลงยาอะไรครับเนี่ย โอ้ยดูสิพี่ อย่าบอกว่าลงยาหน้าหลังอะพี่เนื้อเงิน ตอกงอชัดเจนครับพี่ครับ โอ้ยจัดว่าเด็ดเลยรายการนี้ครับพี่สวยใสกิ้งเลยครับลงยาสีท้องฟ้าครับพี่นะครับลงยาท้องฟ้าเนี่ยพี่นะครับ สวยๆพี่ชายรายการนี้สวยๆลงยาหน้าหลังรายการที่4จ้าโอ้โหจัดว่าเด็ด จัดว่าท่วมเลยจ้าพี่ๆสุดจัดเลยรายการนี้ เอาใครได้ไปน้องยินดีด้วยนะพี่ๆนะเอาสวยมาก เหรียญจริงนี่บอกเลยว่าสวยมากเดี๋ยวไว้เปิดที่หลังนะพี่เอาไปเปิดลุ้นอื่นกันก่อนหาอีกเหรียญหนึ่งหาอีกเหรียญหนึ่งครับพี่มี2เหรียญ มี2เหรียญนะครับผมนะรายการที่4มาแล้วต่อไปไม่รู้ว่าจะเป็นรายการที่เท่าไหร่นะครับ แต่ไม่ซ้ำแน่นอนพี่นะเงินไม่ซ้ำรายการกันแน่นอนนะครับรายการนี้ลงยาไล่เฉดสีนะครับดำเขียวเนื้อทองระฆังซาติน นะครับทองระฆังซาตินนะครับ รายการที่62บังเขาให้เลขโค้ด108จ้าเบอร์8ของพี่สันเพชร ท่วมเหมือนกันครับพี่สันเพชร2องค์นะครับ เบอร์8นะครับนะ108จ้า เบอร์8ชัดเจนนะครับผมนะยินดีกับพี่สันเพชรด้วยครับ 1 2 3 4 5ขอบพระคุณครับพี่สันเพชรนะครับพี่สันเพชรไปกันต่อเหลืออยู่แค่นี้แล้วครับพี่จะหมดแล้ว เงินอีกเหรียญหนึ่งยังไม่มาเลยนะครับผมนะ กล่อง number 9มีพี่ท่านใดคอมเมนต์มาบ้างไหมเอ่ย น้องไม่ได้ดูคอมเมนต์เลยเปิดอย่างเดียวเลยนะครับ6อยู่ไหน <laughs> นะอุ้ยอุ้ย อุ้ยใช่ไหม อุ้ยจัดว่าเด็ดอีกแล้วรายการนี้ อุ้ยรายการนี้ยังสวยอะพี่ เปี้ยงเขาให้ลงยาหน้าหลังรายการที่94จ้าโอ้โหไม่ใช่นะเงิน ไม่ใช่นะงอพี่ไม่ใช่งอ อุ้ยแต่ยังเด็ดเลยรายการนี้ทีเด็ดเลยอะพี่นะ 1K นะครับเป็นเนื้อ 1K นะครับ แต่นะพี่นะมากับหมายเลขโค้ดอะไรแต่น้องดูให้เพื่อความชัดเจน ขออนุญาตขยับเหรียญนะครับมาดูหมายเลขโค้ด run number
108อีกแล้ว
โอ้ยเลข108อีกแล้วโอ้โห คนละเนื้อกันเอาไปท่วมเลย เอาไปท่วมเลยพี่สันเพชร โอ้โห8อีกแล้ว108เลขเดียวกันคนละเนื้อจากพี่จ๋านี่ครับผมนะ ยินดีกับพี่สันเพชรด้วยตอนนี้ที่ยังไม่มาคือเบอร์4และเบอร์6จ้า4กับ6นะพี่นะเชียร์เบอร์4กับเบอร์6อยู่นะครับ แอบเชียร์เบอร์4กับเบอร์6อยู่นะพี่นะตอนนี้ นะวิษณุแอบเชียร์4กับ6อยู่ นะครับไปกันต่อพี่เบอร์8นะครับอุ้ยกล่องนี้เบาๆ กล่องนี้เบาๆมีพาไหมครับเนี่ย เปียงโอ้ยนี่ไงอโนไดโอ้โห อโนไดแดงหน้ากากชุบทองจ้ารายการนี้หน้าชุบทองหน้าหลังรายการที่97ครับ หน้ากากชุบทองจ้าพี่ๆอโนไดแดง แดงแรงฤทธิ์ครับมาดูกันใครจะได้แดงแรงฤทธิ์ แดงแรงฤทธิ์แดงแรงที่สุด มากับโค้ด run number 101ครับพี่101จ้าพี่กำธร เอาไปท่วมอีกหนึ่งรายการครับพี่กำธรสวยๆงามๆเลยครับพี่ชาย นะครับเข้าเลี่ยมกรอบน่าจะสวยน่าดูเหรียญนี้ครับ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับพี่กำธรนะครับพี่กำธร ไปกันต่อเหลืออยู่5ลุ้นสุดท้ายรวมน้ำเงินครับแต่ตอนนี้น้ำเงินอีกเหรียญหนึ่งไปไหนเอ่ย เปี้ยงโอ้โหยังไม่ใช่ รายการนี้เสือแดงนะครับเนื้อทองทิพย์ซาตินนะครับทองทิพย์ซาตินลงยาเสือแดงหน้าหลังมากับเลขโค้ด เลขอะไรเอ่ย เลขโค้ด
1
เบอร์1อีกแล้วนะครับ21จ้าพี่กำธรนะครับผมนะ3องค์แล้วพี่ชายโอ้โหเบอร์4กับเบอร์6น้องยังไม่มาจริงๆขอให้มาขอให้มา4กับ6สาธุสาธุเลยนะครับ4กับ6มาหน่อยมาหน่อยนะครับอันนี้เบอร์1พี่กำธรไปกันต่อกล่อง number 6เอาละอีกเหรียญหนึ่งอะตอนนี้ไปไหนเอ่ย ไม่อยู่กล่องนี้กล่องหน้าก็อีก2กล่องนะต้องมีแล้วแหละพี่ ไม่มีนี่พะโลเจ๊กเลยนะครับผมนะ ลงยาดำซุ้มแดงครับนะรายการนี้ เนื้อ 1K นะครับ 1K กาไหล่ทองรายการที่74 72กาไหล่ทองนะครับ81อีกแล้วโอ้โหเบอร์1ท่วม หาเบอร์ท่วมเจอแล้วพี่คือเบอร์1ครับ เรียบร้อยเบอร์1ท่วมจัดนะครับนะเบอร์1ท่วมจัด ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับพี่ชายพี่กำธร พี่กำธรไป3องค์แล้วครับนะ4องค์แล้วครับโอ้โห4องค์ไปแล้วพี่กำธร กล่อง number 5มาจากพี่ชายกล่อง number 5ถ้าไม่อยู่กล่องนี้ก็กล่องหน้าต้องมีแล้วไม่มีนี่พะโลเจ๊ของจริง นะครับมีใครคอมเมนต์มาไหมเอ่ย
โอ้ยลุ้นเนื้อเงิน
นะพี่นะยังไม่มีใครคอมเมนต์มานะพี่นะ เปิดอย่างเดียวไม่ดูคอมเมนต์เลย
ใช่
อุ้ยลายไฟเปี้ยงเข้าให้
โอ้โห สวยมากทุกคนเลยนี่
เรียบร้อย
เนื้อเงินซาติน
เนื้องอลายไฟครับพี่ๆจ๋าโอ้โหมาทีเด็ด เนื้อเงินซาตินลายไฟ โอ้โหเงินซาตินลายไฟจ้า เอาจ้าพี่เนื้อเงินซาตินลายไฟ รายการที่3จ้ารายการที่3เด้อ รายการที่3จ้าพี่รายการที่3โอ้โหแล้วลงยา หน้าเทพด้วยลงยาทรงเครื่องหน้าเทพด้านหลัง โอ้ยสุดจัดเลยเหรียญนี้เนื้องอซาตินครับพี่ครับลงยาลายไฟนะครับลงยาลายไฟ ลงยาทรงเครื่องด้านหลังครับเดี๋ยวไปลุ้นที่หลังเลย2เหรียญนี้อุ้ยมาทั้งเงินซาตินและเงินใสเลยมาคู่กันเลยพี่ชาย มาทั้งเงินซาตินและเงินใสเลยนะครับกล่อง number 4จ้า ลุ้นสุดท้ายก่อนไปดูเนื้อเงินกันแล้วนะครับ เปี้ยงเขาให้ อุ้ยดูครับพี่นะครับรายการนี้เป็นเนื้อ อะไรเอ่ย
เอาละ
เนื้อสัตตะนะครับนาตอกสอเสือเนื้อสัตตะผิวรุ้งจ้า สัตตะผิวรุ้งลงยาสีแดงนะครับนะลงยาแดงหน้าหลังครับ ลงยาสีแดงหน้าหลังสัตตะผิวรุ้ง8
3 0อีกแล้วทุกคน
โอ้โห 80จ้าเบอร์0 0 2องค์นะครับผมนะโอ้โหศูนย์ไม่ศูนย์เปล่านะน้องบอกแล้วพี่ชายจ๋า ศูนย์ไม่ศูนย์เปล่าจริงๆนะครับผมนะ0 2องค์แล้วครับ ขอบพระคุณครับเบอร์0จ้า เหลือ4กับ6จริงๆอ่ะพี่นะสงสัยจะได้ของซ่อมแล้ว4กับ6น้อง นะครับเหลือเนื้อเงินนะพี่นะเนื้อเงินน้องขอเปิดจาก เนื้อเงินซาตินก่อนแล้วกันนี่อุ้ยรายการที่3เปิดเลยแล้วกันรายการที่ 3
3มาทุกคน
รายการที่3งอซอตอ
0
เงินซาติน1 6
8 อุ้ยรอ
168 โอ้โห อยู่กับเนื้อเงินซาติน
โอ้โหเลข 168ด้วย
โอ้โห พี่
โอ้โหเหรียญนี้ไปไกลมาก
168จ้าโอ้โหเลขรวยเลขมงคลจ้าพี่จ๋า เลขรวยเลขมงคล168จ้าพี่นะครับยินดีด้วยจ้าพี่จ๋า168จ้า มากับรายการที่3ครับพี่168เลขรวยทางเดียวกับเนื้อเงินซาตินต่อโค้ดงองูชัดเจนครับ ลายไฟ168จ้าโอ้โหพี่สันเพชร
โอ้โหเราจะ
เอาท่วมเลยอ่ะพี่สันเพชรเอาท่วมเลย
เงินไม่แน่ใจนะเหรียญสุดท้าย
ไม่หยุดที่เบอร์6นะพี่นะมี8มาด้วย นะครับมีเบอร์8มาด้วยจ้ะพี่จ๋านะครับ <laughs> นะครับผมนะผมไม่หยุดที่6พี่ชาย นะโฟมรองไปไหนเอ่ย โฟมรองปิวอ๋ออยู่นี่นะครับผมนะยินดีด้วยครับพี่สันเพชร168โอ้โหเลขท่วมเลยพี่พระสวยเลขสวยนี่ครับผมนะของจริงครับพี่สันเพชรได้เงินนะครับนะเงินซาตินเลข168ครับ เรียบร้อยครับพี่ชายพี่สันเพชรไปกันต่อจ้ะพี่เชียร์เบอร์4กับเบอร์6เหลือเหรียญเดียวแล้วครับนะหลวงพี่เวฟนะครับพี่ธนากรต้องแบ่งกันนะพี่นะเหรียญนี้นะครับ <laughs> มาดูกันพี่ชายรายการนี้รายการที่4ลงยาหน้าหลังครับพี่ลงยาหน้าหลังสีฟ้า เลขโค้ด อุ้ยนะครับเสียวเหมือนกันนะพี่ชายเดี๋ยวขออนุญาต เพื่อความชัดเจนนะพี่ชายนะครับ ขออนุญาตเพื่อความชัดเจนจ้ะ1
4
0โอ้โหเรียบร้อย อย่าบอกนะว่า0ตั้งเขาให้
4
มีต่อเป็น
เรียบร้อยครับ
รายการที่4นะพี่นะผมน้องขออนุญาตนะพี่วิษณุขออนุญาต
เลข3 แล้วครับ104จบ
วิน1 4หรือ5เอ่ย
นะครับไม่ได้เนื้อเงินนะครับ
4หรือ 5เอาแล้วนะครับไม่4ก็ 5 แหละพี่ถาปกรณ์
โอเคครับเจอกันแค่นี้ครับสวัสดีครับ